สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูกล้องสำหรับสายล่านะคะ เป็นกล้อง Bushnell สเปค 3-9 คูณ 40 EG นะคะ หน้าเลนส์ขนาด 40 มิลลิเมตรเหมาะสำหรับสายล่าเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้เส้นเล็งมีไฟสเกลนะคะ สีเขียวกับสีแดง ปรับความสว่างได้ถึง 5 ระดับเลยค่ะ สีเขียว 5 ระดับ และสีแดงก็ 5 ระดับค่ะ เส้นเล็งคมชัดใสมากๆนะคะ ตัวนี้ซูมได้ 3-9 เท่าค่ะ ระยะหวังผลนะคะตั้งแต่ 5 ถึง 100 เมตรเลยค่ะ คอท่อ 25 มิลนะคะ ปรับศูนย์ด้านในนะคะ เปิดฝาใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ปรับศูนย์บนล่างแล้วก็ซ้ายขวานะคะ เสียงดังฟังชัดเลยค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมฝาเปิดปิดแบบสุญญากาศทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ ตัวกล้องยาว 31 เซนติเมตร น้ำหนักเพียง 410 กรัม ขนาดพกพาสะดวกเลยค่ะ รองรับ.22 LR Magnum Auto PCP และปั๊มลมอินโดทุกชนิด จัดให้ในราคา 1,850 บาทนะคะ เราจะแถมขาไปให้ 2 คู่เลยค่ะ ขา 11 มิล แล้วก็ขา 21 มิลนะคะ สนใจทักแชทนะคะ หากชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดคอมเมนต์ด้วย